ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับช่องแซมซายบายหาอยู่หากินนี่คือเก่าครับ มื้อนี้ได้ฤกษ์ได้งามยามดีครับผมเป็นเสาร์วันอาทิตย์ มาหว่านข้าวครับผม ข้าวของตัวเองนี่แหละครับ มา นา4 ไร่ครับผมนี่ครับข้าวปลูก3กระสอบ3ถุงเนาะครับ กับเครื่องพ่นข้าว มื้อนี้ก็สิมาเว้า เรื่องลอตเตอรี่เนาะครับผม ที่มีหลายๆคนถามมาเนาะครับว่า ตั้งจั่งใดเนาะครับผม เฮ็ดจั่งใดปั่นจั่งใดบ่ให้มันมีรอยเนาะครับมันก็ แล้วแต่สูตรของแต่ละคนครับผมผมก็บอกบ่ได้หรอกครับแล้วแต่หน้างานนำแล้วแต่ดินนำครับผม แต่สวนของผมนี่ก็คือสิประมาณนี้นะครับผม นี่ อันดับแรก แขนปั่นหรือว่าย่อยเนาะครับผมให้มันตรงเนาะครับตรงกับรถ แล้วก็ โซ่ตึงเนาะครับผมก็ ขันให้มันพอขยับได้นึงครับพอให้มันได้ เล่นโตได้เวลาถึกขอนไม้ถึกหยังเนาะครับมันสิได้ดีดออก กับนี่ สำคัญนี่ตัวนี้ครับผม บางคนเขาก็ใส่หูนี่แต่สำหรับผมผมว่าหูนี่เป็นหูที่ใส่สำหรับ ดินแห้งๆเนาะครับหรือว่าดินทราย ดินที่ บ่ค่อยมีหญ้าเนาะครับผมกันใส่ตัวนี้นี่สิงามเลยเนียนตา ตัวนี้ก็สิเป็นดินแบบหนืดๆแน่ประมาณจังซี่แหละครับผมซื่นๆ ประมาณนี้ ก็ ส่วนผู้ลางคนนะครับผมอีกอันนึง เพิ่นสิตั้งให้มันเอียง ให้มันเอียงนะครับนี่ให้มันเอียงนี่ ข้างนี้นี่ มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับผมแต่สำหรับผมแล้วผม พยายามให้มันตรงที่สุดครับผม เพราะว่า ผมบ่ได้ซีเรียสว่ามันเป็นรอยหรือบ่เป็นรอยเนาะครับผมสำหรับ เฮ็ดนาเจ้าของ แต่ว่าคันนาผู้ปั่นรับจ้างก็ เฮ็ดเอาแต่งเอาครับผมให้มันงามแล้วแต่ให้มันถูกใจเจ้าของนาครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้สำหรับ การตั้งลอตเตอรี่นะครับผมแขนกลาง ก็สิอยู่ประมาณนี้ บ่ได้สิดึงตลับเม็ดตลับหยังคือเขาหรอกครับผมว่ามันยากไปครับผมมันเป๊ะโพด มันยากเจ้าของแต่ผมก็สิประมาณนี้เบิ่งเอาครับผมเบิ่งเอาเอง สำหรับผู้ที่ บ่ทันฮู้เนาะครับสำหรับผู้ฮู้แล้วก็บ่ใช่ปัญหา ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับผมพรีเซนเตอร์เฮา ตราช้าง RX 165E นี่ครับ มาปั่นนาเจ้าของครับผมกับ L4018 มื้อนี้มาสองคนครับกับหลานครับผม กำลังตื่นนอน ผมจะตื่นนอนครับผม เดี๋ยวเว้าหลายอย่างห่างครับผมเดี๋ยวหว่านข้าวก่อนเดี๋ยวถ้าเบิ่งยามปั่นนะครับผมว่าสิเป็นจั่งใดถ้าติดตามกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหว่านข้าวนะครับผม เริ่มนะครับ ปั่นนา นี่ก็ได้หลานมาซอยครับ นี่ก็ มือใหม่คือกันครับพวมแต่หัดครับ พวมแต่มาหัดก็เลยให้เฮ็ดนาเจ้าของก็เลยปล่อยให้เฮ็ดครับผม ปั่นนา กับ L4018 พรีเซนเตอร์เฮานะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม คันมักคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปให้นำครับผม สำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม นี่ก็มีอย่างหลายครับพามา พี่พาน้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนามาปั่นนาเล่นครับผม ช่วงนี้ก็คือว่าเนาะครับผมช่วงฤดูกาลหว่านข้าว หว่านนี้ครับ ผมก็สิได้มาหว่านทางนี้ต่ออีกถ้าหลานเพื่อหลานสิปั่นแล้วเนาะครับผม นี่ก็ ความแต่หัดก็ให้หมอเฮ็ดเอาครับผม นาเจ้าของ ผมบ่ได้ซีเรียสว่าปั่นสิ งามหรือสิขี้ร้ายขอแค่ว่า ปั่นให้มันทั่วเพราะว่าเป็นนาเจ้าของเนาะครับผมคันว่ารับจ้างก็ ว่าไปอีกแนวหนึ่งเนาะครับ รับจ้างก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่ง นาเจ้าของเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับผม สบายใจ พอแต่ให้มันแล้วเนาะ ฝากติดตามช่องนำเด้อครับผมพี่น้อง แซมซายบายหาอยู่หากินครับผม นี่ก็ได้โอกาสเนาะครับ พาหลานมาฝึกเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเนาะครับผม ดีกว่าเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะครับ หาขี่รถเลาะสูบชาสูบหยังไปซั้น โอ้ย ผมว่าตาย นี่ก็ถือว่ามีโอกาสครับ สิได้สอนเพิ่นให้เพิ่นได้รู้เนาะครับ เพราะว่าก็ใหญ่แล้ว เผื่ออนาคตเพิ่นใหญ่ไปเพิ่นสิได้รู้วิธีเฮ็ดแต่น้อยเนาะครับ บ่ต้องไปคาแต่ไปเที่ยวไปเล่นเสียเวลาถิ่มซื่อๆ ซ้ำมีโอกาสก็เลยพามาทุ่งไร่ทุ่งนาให้เพิ่นได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเนาะครับ ก็ถือว่าเราได้เป็นครูสอนเพิ่นไปอีกในรูปแบบหนึ่งเนาะครับผม ผมสิปล่อยเลย อันใดเพิ่นเฮ็ดบ่ถูกจั่งผมสิบอก แล้วแต่เพิ่นสิคิดเอาครับผม รถก็หลายครับผม ซุมื้อนี้ผู้ใดรับจ้างแหน่ <laughs> เป็นจั่งใดน้อครับผม ไร่จักบาท รถหลายก็แข่งกัน แข่งดึงราคากัน จักสิให้เฮ็ดจั่งใดเนาะครับผม แต่ผมก็บ่ได้ซีเรียสครับ มักผู้ใดก็จ้างผู้นั้นครับผม แนวจ้างคันใดก็เสียเงินคือเก่า แม่นบ่พี่น้องว่า จ้างคันใดก็เสียเงินคือเก่าครับผม <laughs> บ่แม่นว่าจ้างคันนี้เขาสิให้ถูก แต่ราคาส่ำกันหมด แต่ว่ามักผู้ใดก็มักไผมักมันครับ พอใจผู้ใดฝีมือผู้ใดก็แล้วแต่บ่ได้ว่ากันครับผม เพราะว่าสิทธิ์ของแต่เราอยู่แล้วนะครับ นาก็นาแต่เรา เงินก็เงินเรา สิจ้างก็จ้างผู้ที่เฮ็ดให้ถูกใจเนาะครับ เอา เว้าหลายอย่าห่างครับผม เดี๋ยวหว่านข้าวต่อก่อนครับผม L4018 มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่ครับ มือใหม่ สอนวิชา เปิดลอตเตอรี่ยัง <laughs> ลอตเตอรี่ว่าเปิดครับอายกล้องเลยครับผมนี่ ใส่อีก ลอตเตอรี่ว่าเปิดแล้วพี่น้อง <laughs> เขินครับมีเขิน เอ้ยโอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เขินกล้องครับ โอ้ยยางนำกับบ่ทัน ยางนำบ่ทันครับพี่น้อง <laughs> มีเขินลอตเตอรี่ก็บ่เปิดครับโอ้ตายเลย มีเขินครับผม เยี่ยม <laughs> L4018 ก็สิประมาณนี้แหละครับลอตเตอรี่ก็ตั้งอยู่ประมาณนี้ อันเป็นคลองหรือเป็นคลองผมบ่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเฮ็ดนาเจ้าของ เห็นว่าปั่นรับจ้างก็อีกอย่างหนึ่งตั้งอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เฮ็ดนาเจ้าของผมเน้นเสมอไว้ก่อนครับผม ค่อยๆฝึกไปนะครับเดี๋ยวก็เก่งเองครับผม พวกจะมาจับก็บ่เป็นหยังครับ อีกอย่างก็น่าจะของ เฮ็ดโลด เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สีไลแป๊บเดียว เป็นไงครับ พอใส่ได้บ่ เนียนๆบ่ต้องใส่คาดครับผม เรียบร้อยครับผม ครับผมคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับผม ขอบคุณ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็อย่าลืมคือเก่าครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องไม้แซมซายบายหาอยู่หากินนำครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับผม เดี๋ยวสิไปวันหน้าต่อไปอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผม ไปแล้วครับผมร้านไป วานเขาต่ออีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม สบายดีครับ